สวัสดีครับเพื่อนๆ ขั้นตอนการเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์ของ VIGO ปี ศูนย์ห้า นะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าคลัตช์คอมแอร์เป็นของคู่เกียร์นะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นแผ่นคลัตช์นะครับผม ก็ไว้เวลาที่คอยมันดูดจับ และอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับผม ปลดสายพานมันต้องใช้เบอร์สิบสี่ แต่ทีเนี้ย เบอร์สิบสี่เราเราจะไม่มีแรงกดเพราะมันอยู่ข้างล่างลึกเลย ถ้าเพื่อนๆมีด้ามแป๊บนะครับผมที่มันสวมเข้าไปกับตัวนี้ได้ ต่อด้ามให้มันยาวนะครับผมมันจะช่วยผ่อนแรงพอเวลาเรากด ที่จะปลดสายพานออกนะครับผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมพอเวลาที่เราจะปลดสายพานเราก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่แต่หาอันเนี้ยด้ามยาวๆหน่อย มันจะช่วยผ่อนแรงได้ เพราะมันต้องออกแรงเยอะนะครับผมสายพานมันมันตึงอ่ะ มันจะมีลูกเตะอยู่อ่ะ เราต้องไปปลดตรงเอ่อ กดลูกเตะของสายพานให้มันหย่อน เราถึงจะปลดสายพานออกได้นะครับผมเนี่ยนะครับผมต้องมีลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ สิบสอง แล้วก็ตัวนี้เบอร์สิบสองนะเออเบอร์สิบนะครับผมโทษทีครับ เบอร์สิบแล้วก็ตัว ถางกิฟนะครับผม ถางกิฟแหวนน่ะ ที่สำคัญคือว่าตัวดูด อย่าลืมตัวดูดนะครับผมอ๋อและอีกอย่างหนึ่ง โซเล็กนะครับผมไอสเปรย์ครอบจักรวาลนะครับผมจะเป็นโซเล็กก็ได้นะครับผมเผื่อมันเป็นสนิมที่หน้าคลัตช์คอมแอร์อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมเราก็ต้องมา มาดูหน้างานก่อนนะครับผมวางแผนงาน ว่าเราจะต้องถอดตรงไหนมั่งนะครับผม อันนี้มันต้องถอดท่ออินเตอร์นะครับผมเพราะว่ามันติดติดหมดเลยเราก็ดู มันจะถอดท่ออินเตอร์แล้วก็ถอดตัว กรองอากาศ แล้วก็ต้องถอดเอาคอมแอร์ออกยกคอมแอร์ขึ้นนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะติด เพราะว่าตัวดูดมันจะไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับผมเนี่ยนะครับผม ก่อนที่เราจะถอดเอ่อปลดสายพานเรา mark ไว้ก่อนเลยเป็นลูกศรก็ได้ ให้ชี้เข้าไปข้างในอ่ะขีดฝางเนี่ย ขีดฝางเนี่ยนะครับผมแล้วทำหัวลูกศรเราก็จำไว้ว่าลูกศรมันชี้เข้าไปข้างใน สายพานพอเวลาที่เราใส่สายพานมันจะได้อยู่ร่องเก่านะครับผม เพราะว่าสายพานนะมันเคยวิ่งแต่ร่องนี้ตลอดนะครับผม ก็เหมือนกับคนเราพอเวลาที่เราถนัดมือขวาแต่จะมาให้ใช้มือซ้ายมันก็จะไม่ค่อยถนัดพอจะกลับมาใช้มือซ้ายเราจะใช้งานได้ไม่ถนัดถูกไหมครับผม มันก็เหมือนกับสายพานเนี่ยนะครับผมเพราะเขาใช้งานมาอย่างนี้เขาวิ่งร่องนี้มาตั้งนานแล้วนะครับผมเพราะมู่เล่เขาจะมีร่องอยู่นะครับผม อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือไม่แต่ส่วนตัวแล้วผมจะ mark ไว้ทำการคลายตัวนี้เลยถอดเลยเบอร์สิบสอง อันนี้มันลึกมันอยู่ลึก ผมก็เลยใช้แบบนี้นะ ลึกผมเลยใช้บล็อกยาว หัวตั้ง ก็หาไขควงเสียบเข้าไปในรูเนี่ย แล้วก็บิดออกเลยนะครับผมคลายออกหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผมแค่นี้ก็หลุดแล้ว ง่ายไหมครับ ทุ่นแรงนะครับผม ใช้แหวนหรือใช้บล็อกก็ได้ ปลดปลั๊กไฟก่อนก็ได้นะครับผม กดไปที่หัวเนี่ยแล้วดึงออก เป็นปลั๊กอะ เนี่ยหลุดแล้วนะครับผมยกโยก ยกซ้ายโยกขวาก็จะหลุดแล้วนะครับผมเป็นริมเสียบเอาฝาออกก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวยกทั้งยวงแล้วมันจะติดตัวนี้อีก เอาฝาเอาไส้กรองออก เนี่ยนะครับผมแล้วก็ยกออกมาเลยทั้งยวงเนี่ย แล้วเอาตัวกรองไส้กรองออก อันนี้จะเป็นกรอง กรองตะเลดนะครับผม แล้วก็เอาตัวหม้อกรองนี้ออกนะครับ อ๋ออันนี้ติดท่ออินเตอร์อีก เนี่ยนะครับผมเพื่อนๆเห็นรูเทอร์โบไหมครับผม เราหาอะไรอุดไปด้วยนะครับผม บีบหัวนี้แล้วก็ดึงออก จับสายดึงออกเนี่ยหลุดแล้ว เราต้องปลดพวกสายนี่ออกก่อนนะครับผม แล้วเราก็ถอดเสร็จแล้วเราก็เอาน็อตใส่ใส่เก็บไว้ก่อนนะครับผม ใส่รูเดิมของเขาอะ เอาปลดแต่สายออกมาอย่างเดียวพอแล้วก็อันนี้ ถอดออกเลยดีกว่า ตัวนี้ตัว ที่มายึดกับตัวสายสายไฟคอย ถอดออกมาก่อนเลยเพราะมันติดมันเกะกะ เคลียร์ให้มันโล่งนะครับผม ดันไอตัว ตัวคีบข้างๆเนี่ย เนี่ยแล้วเอานิ้วกดหลุดแล้ว เอาตัวนี้ออกไปเลยนะครับผมแล้วพับสายไฟไปอย่างงู้นเกะกะ ใช้เบอร์สิบแหวนเบอร์สิบก็ได้ เนี่ยนะครับผม ต้องเคลียร์ให้โล่ง แต่ไอตัวหม้อหม้อพักน้ำผมจะไม่เอาออกแล้วก็เอาน็อตตัวนี้ใส่คืนไว้นะครับผมสิบสี่ตัวเนี้ย ที่เราจะปลดสายพานนะครับผม ปลดสายพานได้เลยนะครับผม ใส่หัวน็อต ตรงลูกเตะนะครับผมให้ดูอีกที ตรงบล็อกเนี่ย เดี๋ยวผมจะปลดสายพานแล้ว ตรงบล็อกเนี่ยนะครับผม เขาจะมีลูกเตะ ลูกเตะคือว่าจะไม่ให้สายพานมันหย่อนนะครับผม จะเป็นมันจะ มันจะดันให้สายพานตึงไว้ตลอดเวลานะครับผม เราต้อง เอ่อต้องหมุนเข้า หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับผมลูกเตะมันจะหย่อน พอลูกเตะหย่อนแล้วมันจะทำให้สายพานมันหย่อนนะครับผม เออหมุนหมุนเข้าอ่ะหมุนตามเข็มนาฬิกางัดขึ้น งัดขึ้นเลยนะครับผมผมจะงัดให้ดูแล้ว เนี่ยนะครับผมใช้ลูกบล็อกเนี่ย ง่าย เนี่ยนะครับผมเห็นไหมครับ มันจะตามมา ทำให้สายพานหย่อน เดี๋ยวหาจังหวะก่อน โอ้ งัดมือหนึ่งหยิบมือหนึ่ง เนี่ยนะครับผม เราไขเข้า สายพานมันจะหย่อนเนี่ยสายพานหย่อนเราก็หยิบออกเลยนะครับผม เอาลูกกลางออกลูกเนี้ย เอาให้มันออกลูกหนึ่งก่อน มันต้องงัดมือหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอาออกมือหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บแป๊บ ไม่ถนัด โอ้ โอ้เอาลูกนี้ออกง่าย แล้วก็ปล่อยลงเลย เนี่ยแล้วก็หลุดแล้วนะครับผม เออ พอลืมบอกไป ให้ถ่ายรูปสายพานไว้ก่อนนะครับผม เราใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์นะครับผมถ่ายไว้ก่อนเลย ก่อนที่เราจะปลดสายพานออก คือว่าเราจะได้รู้ว่ามันไฟกันยังไงนะครับผมพอเวลาเราที่เราใส่ เราจะได้ใส่ถูกนะครับผม เนี่ยเนี่ยนะครับผมพอเวลาที่เราจะคลาย น็อตตัวคอมแอร์ออก ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผมต้องคลายสี่ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนี้นะครับผมสี่ตัวข้างล่างเรา mark ไว้ก่อนนะครับผมพอเวลาเราอัดเราจะได้รู้น้ำหนักนะครับผม เราได้จะได้ไม่ต้องใช้บล็อกปอน ขีดไม้เป็นทางเดียวกันเนี่ย ถ้าแหวนไม่ตรงอ่ะบางทีแหวนมันวิ่งได้ไง เรา mark ที่หัวให้มันขีดมาแบบนี้ อันนี้ mark ไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็ มาถอดน็อตตัวนี้ต่อนะครับผม คลายน็อตเบอร์สิบตัวนี้ก่อนนะครับผม เนี่ยนะครับผมเราจับไปอย่างนี้เลยหนีบให้มันคู่กันอย่างนี้ หนีบค่อมไปกับตัวนี้เลย หนีบให้จิตจานนี้นะครับผมไอตัวที่เราจะคลายเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันหมุนตามได้เห็นไหม เราจับไปเลย คีมล็อกจับ ผมไม่มีคอม้าถ้ามีคอม้าก็จับจานเฉพาะจานมันอย่างเดียวได้ อืม เนี่ยเรียบร้อยเสร็จเรา ต้องเกรงไว้ ให้มันกดกับตัวจานไว้อันนี้หลุดแล้วนะครับผม คลายแล้วถอดเลย เนี่ยนะครับผม ก่อนที่จะเอาไอ้ตัว หน้าคาร์ดตรงหน้าคาร์ดออกนะครับผมหาไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยนะครับผมเสียบเข้าไปตรงรูที่เราคลายน็อตออกมาเมื่อกี้ เพราะว่ามันจะมีแหวนรองชิมชิมรองตัวหน้าคาร์ดคอมแอร์อยู่ เราจะได้เรียงถูกนะครับผม เสียบอันนี้เสียบไปแล้วนะครับผมเอาไม้เสียบเข้าไปในรูอ่ะ ไงแหวนมันก็จะยืนเรียงกันอยู่นะครับผม แล้วหาไขควงแงะแงะดูก่อน เห็นไหมเนี่ยมันติดสนิมชัดๆเลยเนี่ย ใสเป็นสนิมเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นสนิมแล้วทำให้คอยไหม้นะครับผมเนี่ยมันไม่เข้า เนี่ยขนาดออกยังไม่ค่อยออกเลยนะครับผม ขยับขยับเนี่ย ฉีดน้ำยาเนี่ยดูทรงแล้ว โอกาสเป็นได้สูงนะครับผม ที่ เอ่อ ตัวคอยไหม้ เกิดจากสนิมเนี่ยนะครับผม โอกาสเป็นได้สูงเพราะว่ามันเนี่ยเพื่อนๆดูเอาแล้วกัน แต่ให้ดีมันก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งอันนี้ผมใจร้อนนะวัยรุ่น แงะเลย โยกซ้ายโยกขวาเนี่ยหลุดแล้วนะครับผม โยกซ้ายโยกขวาโยกล่างโยกบน ที่มันแคบด้วยผมจะเอาค่าแหวน ว่ามันเรียงยังไงกันแน่ แหวนสองตัว ไม่มีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ลองเมื่อกี้ เราก็จะคิดว่าเป็นสามตัวนะครับผมแต่มันใช้สองตัวแล้วมันเรียง อันบางอยู่ใน อันหนาสุดอยู่นอก มันก็เหมือนกับ Vios นะครับผมอันหนาสุดจะอยู่นอก อยู่ติดกับตัวนี้ และของไอตัว VIGO เนี่ยมันใช้แค่สองตัวเอง ของ Vios ใช้สามตัวนะครับผมเนี่ยผมดูดีแล้ว ควานดูแล้วไม่มีแล้ว ใช้น็อตสองตัวนะครับผม เราจะถอดขาตัว เอ่อตัวคอมแอร์ออกนะครับผม ใส่ลูกบล็อกให้สนิทนะครับผมใช้แกนยาวนี่ก็ได้ มันจะออกแรงน้อยฝ่า แต่ต้องใส่ลูกบล็อกให้สนิทนะครับผมเอามือกดไปด้วยเนี่ยกดตูดไว้อะเอามือกดตูดแบบเนี้ยแล้วเอามือกระแทกกระแทกที่ปลายด้ามเลยนะครับผม คลายออกหมุนทวนเข็มนาฬิกา เนี่ยกระแทกเนี้ยสองสามที ก็หลุดแล้วนะครับผม มันจะออกแน่นสักหน่อยเพราะรถมันไม่เคยถอด ให้มันสนิทอย่าให้มันดิ้นออกแล้วเอามือตบตูดเนี่ย ตบปลายด้ามนะครับผม เนี่ย เนี่ย อุ๊บโอ้โหหนักอยู่เหมือนกันเนี่ย โอเคมุมกล้องได้แล้วเราหยิบเอ่ออุปกรณ์มาใกล้มือแล้วนะครับผมแล้วก็หาผ้ารอง สลัดผ้าหน่อยนะครับผมเพราะบางทีมันมีพวกทรงทรายเดี๋ยวมันจะร่วงไปตรงไหน เนี่ยนะครับผมเราก็ยกขึ้นมาเลย ไม่ค่อยหนักหรอกครับ ยกขึ้นมาเลย อันนี้อุดรูไว้หลุดอุดอุดอุดรูเทอร์โบไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมอุดไว้ เราจับสายขึ้นมาด้วย จับสายของเขาเนี่ยเนี่ย อันนี้ กันมันไปกระแทกเทอร์โบนะครับผม เราหนุนไว้เลย เนี่ยนะครับผมเห็นไหมครับ ก็ถอดกิ๊บเลย ถอดกิ๊บกิ๊บตัวนี้ก่อน เนี่ยนะครับผม หนีบไว้สองหัว หนีบแล้วกดไว้แล้วก็ทางออก เนี่ยนะครับผมระวังกระเด็นนะครับ เนี่ย บางทีอยากจะปล่อยมืออ่ะ ปล่อยไม่ได้ มันตาม เอ๊ะ อ่ะอยู่แล้ว อยู่ไหม อ่ะโอเคอยู่ อยู่แล้วนะครับผม ถ้ามีคนช่วยจับมันก็จะง่าย เอาน็อตอันเก่าใส่ไปเลยด้วยนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับผม มันเป็นเกลียวเดี๋ยวมันไปกดตรงเกลียวเนี่ยเห็นป่ะไอตัวเดือยอ่ะมันจะเข้าไปกดในเกลียวทำให้เกลียวเสียนะครับผมอาจจะทำให้เกลียวเสียได้ผมพูดว่าแค่อาจดีกว่า เดี๋ยวไปฟันธงเยอะเกินไป มันอาจจะทำให้เกลียวเสียนะครับผมเพราะตัวนี้มัน มันเป็นเดือยแบบนี้ไงแล้วมันเข้าไปกดตรงเนี้ย เราควรหาน็อตใส่ไว้และไอตัวเดือยตัวเนี้ยนะครับผม มันคือเดือยของตัวคอมแอร์นะครับผม ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับผมเกี่ยวกับตัวคอมแอร์เลยนะครับผมเราเอาใส่ไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับผม เนี่ยใส่ไว้แค่นี้พอแล้วตัวดูดดูดออกเลย เนี่ย ตัวดูดใช้สองขาก็พอตัวดูดใช้สองขาก็ได้นะครับผมแล้วมือหมุน ระวังตัวคอมร่วงนะครับผม ถ้ามีคนจับมันก็จะดี เอามือรองไว้ด้วยนะครับผม นี่ขนาดดันไม่ไอ้นั่นนะแต่คือว่ามันต้องเอาออกกงๆไง เนี่ยหลุดแล้ว ออกนิ่มๆเลย เนี่ยนะครับผม เรามือรองไปด้วย เอาให้ลงไปทั้งสองข้างก่อนเอาหัวมันลงไปทั้งสองข้าง หัวคีมอ่ะ แล้วกดกดไปด้วยนะครับผมกดไว้ก่อนแล้วก็บีบ บีบออกระวังกระเด็นนะครับผมเอามือป้องๆไว้หน่อย เนี่ยออกแล้ว มาดูหน้าคีมนะครับผม นี่ มาดูหน้าแหวนเนี่ย ด้านคมอ่ะอยู่ด้านใน ด้านมน ด้านมนเนี่ยนะครับผมที่ออกนูนๆหน่อยอ่ะอยู่ด้านนอก แล้วก็อันเนี้ยมันก็ดึงออกได้แล้วนะครับผม พอกิฟตัวนั้นออกแล้วเราก็ดึงออกจับตัวไปด้วยนะครับผมเนี่ยโยกก็ออกแล้ว แล้วมันจะมีเดือย อันนี้เดือยเดือยอยู่อย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับผม เราต้องใส่ไปให้เดือยมันลงในรูนี่ เพื่อนๆดูนะครับผมมันไหม้จนไอ้นั่นหมดแล้วดำปีเลย เนี่ยมันเกรียมเลยนะครับผม ไหม้เกรียมเลย นี่ของใหม่ เราต้องเอาตัวนี้มาด้วยนะครับผม ตัวนี้ตัวยึดสาย เนี่ยจับอ้าออกเนี่ยก็ออกแล้วนะครับผม เนี่ยเห็นป่ะ จับอ้าออกอย่างนี้ เอาไขควงปากแบนเนี่ย บิด แทงเข้าไปตรงกลางแล้วบิด เพราะมันหนีบกับสายไว้ สายเสยติดเลยเนี่ยหลุดแล้วนะครับผม อันนี้เราไม่เอาแล้ว ขายเศษเหล็กไปเอาเมื่อกี้มันใส่สายไหนใส่สายไฟนะครับผมใส่ตัวสายไฟเดี๋ยวผมดูระยะก่อน เขาใส่ไว้ในระยะ ใส่ในระยะที่มันใกล้เคียงกัน เดี๋ยวถ้ามันตึงไปหรือว่าหย่อนไปเราก็มันจะล่นได้ มันจะไม่ตายตัวสักเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมเราคล้องเข้าไปเลย แล้วก็บีบ มันวิ่งได้ แต่คือว่าพอเวลาเราบีบนะต้องให้รูมันกงด้วยนะครับผมอ่ามาต่อนะครับผมทำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาจาระบีทาก่อนเลยนะครับผมทาตัวแกนมันเนี่ย ผมลืมเอาจาระบีมาอันนี้จาระบีที่ ทาวีออสไป ใส่ถุงมาเนี่ยนะครับผม ลืมเอามา แล้วก็เอาตัวคอยใส่เลย ดูตุ่มนี่นะครับผมให้มันลงรูนี้ สายไฟจะอยู่ในร่องของเก่าของเขาพอดี เนี่ยนะครับผม เนี่ย ลงแล้ว ตัวตุ่มลงไปแล้วนะครับผม ใส่กิฟเลยนะครับผมกิฟล็อก ด้านแบนที่ออกคมๆอยู่ด้านใน อันเนี้ยออกคมๆด้านนูนอยู่ด้านนอก แล้วหนีบ หนีบให้ถนัดแบบนี้ก่อนนะครับผม อืม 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 ถ้ามันกดมือฝามันจะง่ายกว่า เนี่ยหน้าเข้าแล้ว กระแทก เนี่ยกระแทกตูดมันมันก็ลงแล้วนะครับผม เนี่ยมันลงล็อกแล้ว ลงล็อกแล้ว มันก็จะสนิทไม่คอน ไม่เคลื่อนไปไหนนะครับผม นี้เราก็ใส่ตัวนี้ต่อเลย ใส่ตัวมูเล่ เช็ดไอตัวหน้าสัมผัสตัวของคอยด้วยนะครับผม ทาจาระบีไปแล้วนะครับผมแล้วก็ทาที่ตรงลูกปืนเขาหน่อย เนี่ยนะครับผม ทาตรงตลับลูกปืนเขาหน่อยตัวแกนนี่เราทาไปแล้ว เอาแผ่นคาร์ดอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับผมเราก็สวมไปเลย เนี่ยนะครับผมมือตบตบ มันไม่ต้องใช้ตัวดูดเข้าไปนะครับผมเนี่ยเข้าแล้ว เราก็ใส่ กิฟล็อกนะครับผม ตัวแบน ด้านเรียบเนี่ยอยู่ด้านล่าง เห็นไหม มันเราลูบขอบขอบดูเนี่ยมันจะออกคมๆอยู่ด้านล่างแล้วด้านที่ออกนูนอยู่ด้านนอก ใส่อย่างนี้นะครับผม เราก็บีบเข้าไปเลย เอานิ้ว จับดันไว้ ดันท้ายแบบนี้ เดี๋ยวมันต้องถ่างเยอะๆมันต้องจับในท่านี้นะ มันจะง่าย จับหงายมือ เนี่ยนะครับผมเอานิ้วโป้งกดเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ถางเนี่ยให้มันลงร่อง เนี่ยตอนปล่อยมันปล่อยยากถ้าเราเอาขามันลงไปลึก เนี่ยลงแล้ว เอานิ้วกดไว้ กดไว้ด้านนอกเนี่ย มันจะไม่โดนมือเราเห็นไหมลงล็อกไปแล้ว ดังกึกเมื่อกี้ ลงล็อกแล้วนะครับผมมันจะวิ่งได้ ตอนหนีบเนี่ยมันจะวิ่งได้เห็นไหม แล้วมันจะไม่หลุด คลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับผมเบอร์สิบ แล้วใส่ตัวหน้าคาร์ดไปเลย เนี่ยนะ แหวนในตัวหนา ตัวหนาอยู่ด้านนอกอยู่ติดกับตัวแผ่นแผ่นนี้แผ่นจานคาร์ดเนี่ย ตัวหนาตัวที่เรียบ ตัวที่เรียบเนี่ยนะครับผม ตัวที่ออก เรียบเรียบไม่คม อยู่อย่างนี้เลยเนี่ยก็อยู่ลักษณะนี้เลยใส่ไปอย่างนี้เลย ใส่ไปลักษณะนี้ ตัวหนาอยู่ด้านใน อยู่อันใน ตัวบางอยู่ด้านนอก อยู่ในไม้ง่ายกว่า ใส่เข้าไปเลยอย่างเงี้ยไงก็ไม่พลิก เนี่ยนะครับผม เอาไม้เสียบเข้าไปเลยเนี่ยเรียบร้อย ง่ายไหม ไม่ต้องมากลัวว่ามันจะพลิกเลยนะครับผมแล้วก็ใส่น็อตจบ ใส่น็อตเบอร์สิบเข้าไป หมุนหมุน ลองหมุนดูด้วยนะครับผมว่ามูเล่มันฝืดหรือเปล่า แต่ยังไงมันก็ไม่ฝืดเพราะแหวนในตัวนั้นมันเป็นค่ามาตรฐานนะครับผมแหวนตัวนั้นสำคัญมากนะครับผมสองตัว แหวนสองตัวนั้นสำคัญนะครับผม หน้าคาร์ดมันสึกเยอะแล้วเราไปฝืนมันเอาไปลดแหวนแล้วก็ทำให้มันไปดูดจับมันก็ใช้งานได้อาจจะใช้งานได้จริงนะครับผมแต่สักระยะหนึ่งมันจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมานะครับผมถ้าเราสะดวกก็ซื้อมาเปลี่ยนดีกว่านะครับผม ดีกว่าที่จะไป ลดแหวนของเขา แน่น ตีไปสามทีพอ หัวช่วงปลายๆเนี่ยนะครับผมเอามือกด ตรงหัวน็อตไว้กับปากแจแหวน เดี๋ยวก่อนนะครับผมยังไม่ทันตีพอดีง้างมาโดนนี่เนี่ยนะครับผมหวดช่วงปลายๆยังไงก็แน่น หนึ่งที เนี่ยนะครับผม แค่นี้ก็แน่นแล้ว เนี่ยนะครับผมเราก็ประกอบคืนเลย อันนี้แน่นสนิทแล้วใส่น็อตยึดเอ่อตัวคอมแอร์เลยนะครับผมเนี่ยนะครับผมเราใส่ไปให้ครบสี่ตัวก่อนแล้วก็หมุนไปให้สุดยังไม่ต้องอัดเราอัดพร้อมๆกันนะครับผมอัดไฟ เอาครับผม อืม อืม เนี่ยพอดีเลย ตรงกันหมดสามขีด ถ้าไม่แน่ใจเราอาจไปได้อีกหน่อย ตบไปทีสองทีก็ได้เนี่ยพอแล้ว ใส่สายพานเลยนะครับผม เนี่ยถ้าเป็นในด้ามยาวอ่ะมันจะใส่ง่ายฝ่าเราเอาลูกบล็อกใส่ไปเลย เดี๋ยวเพราะว่าเวลาเรา จะใส่สายพานเราต้องงัดขึ้น งัดขึ้นแบบไขเข้าอ่ะ ลูกเตะมันจะกดลง เราดึงสายพานให้มาเกี่ยวดูให้เกี่ยวข้างล่างก่อนนะครับผม อ่ะไม่เห็นโทษที ของสองลูกนี่มาพร้อมกันเลย ของเข้ามาแบบนี้ แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นหลังสายพานเราลอดไปเลย เนี่ยเป็นหลังสายพานแบบนี้เรามือจับไว้ในลักษณะนี้มันจะไม่หลุด ใส่มันลงล็อก ลงร่องก่อน อืมแล้วมือจับไว้อย่างนี้ และอันนี้ก็เยอะจะเป็นหลังสายพานเหมือนกันลูกเนี้ยลูกลอก กับลูกนี้จะเป็นหลังสายพาน ใส่ไว้ในลักษณะนี้แล้วใช่ไหมครับผม เราก็กดลูกเตะเลย งัดลูกเตะขึ้น เนี่ยนะครับผมเห็นไหม งัดลูกเตะขึ้น แล้วก็เอามือนิ้วโป้งอ่ะดันสายพานเข้ามา ใส่ไล่ไป เนี่ยเข้าแล้ว ก็ปล่อยเลย จับให้มันลงล็อกดูอีกทีนึงนะครับผม อย่าให้มันปิ้น มันงัดลูกเตะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลงแล้ว เนี่ยนะครับผม เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่นะที่เป็นลูกลอกจะเป็นหลังสายพาน ลูกลอกก็คือว่าเรียบๆไม่มีร่องเพราะมันต้องใส่สายพานก่อนถ้าไปใส่หม้อกรองแล้วอ่ะเราจะใส่สายพานได้ลำบาก ที่เป็นลูกลอกมันจะเป็นหลังสายพานจำไว้ง่ายๆเลยอันนี้ก็จะมาใส่ตัวนี้ต่อใส่สาย ใส่สายไฟก่อนเลยนะครับผมสายพานเสร็จแล้วมันจะยากที่สายพานหน่อยอ่ะถ้าเกิดว่ามีคนช่วยมันก็จะง่ายงัดคนใส่คนมันจะง่ายใส่ตัวสายไฟนี่เลยนะครับผม ขอเพิ่มอีกหน่อยนะครับผม ถ้าหน้าคลัตช์คอมแอร์ของเราทำงานปกตินะครับผม จะมีการตัดต่อที่เร็ว และดูระยะห่างนะครับผม พอเวลาที่เขาตัดแล้วอ่ะ ไอตัวหน้าคลัตช์คอมแอร์ต้องไม่หมุนต่อนะครับผม พอตัดแล้วก็ต้องหยุดเลย เนี่ยต้องหยุดเลยแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเขายังหมุนต่อไปอีกหน่อยๆอ่ะ หมุนหมุนหยุดหยุดนะ ก็แสดงว่า แสดงว่าไอตัวแหวนรองอ่ะ มันบางไป มันสึกไป แต่อันเนี้ยของเขาทำงานปกตินะครับผม แต่ถ้าเขาทำงานต่อ ก็แสดงว่าไอตัวแหวนที่รองข้างในอ่ะ มันบางไป มันอาจจะสึกเยอะไป มันต้องเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับผม แต่อันเนี้ยของเขาอ่ะทำงานปกติ พอเวลาที่เขาตัด พอพอเขาตัดแอร์แล้วใช่ไหมครับผม เขาไม่หมุนต่อ พอไม่หมุนต่อก็คือว่าไอ้ตัวนี้ไม่หมุนตามต่อนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเขาหมุนต่อตามอ่ะ แสดงว่าเขาจากไม่สนิท จากมาไม่หมด แสดงว่าเกิดจากแหวนมันสึกนะครับผม แต่อันเนี้ยแหวนของเก่าของเขาอ่ะ ระยะมันพอดี เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ หน้าคลัตช์คอมแอร์เสีย และต้องการที่จะเปลี่ยนเองนะครับผม ก็จะเป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆได้นะครับผม ไม่มากก็น้อย อันนี้ก็เพิ่งทำการซ่อมแซมแก้ไขเป็นครั้งแรกนะครับผม อาจจะมีข้อผิดพลาด ถ้ามีข้อผิดพลาดแต่ประการใด ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็ไม่ได้เป็นช่างอะไรนะครับผม ก็เป็นผู้ใช้รถเหมือนกับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ